ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องอะไรทางด้านการศึกษามีปัญหาอะไรบ้าง หลักสูตรล้าสมัย ใช่ไหมนักเรียนตีกันแก้ยังไง ไม่รู้ครับเอาไม่รู้ไอ้สัตว์แล้วเป็นอธิบดีได้ไง ก็ไปทำงานไปทำแผนไม่ได้ทำไงเนี่ยแก้ปรับปรุงหลักสูตร จะปรับปรุงยังไงแล้วมันดีกว่าเก่ายังไงหลักสูตรเก่าเนี่ย แต่มันล้าสมัยถ้าเกิดจะทำใหม่ไม่ต้องดีก็ไปทำแผนมาดิกูขอดูหน่อย อ่ะนักเรียนตีกันเอารัฐมนตรีเอาไงดี โรงเรียนไหนถ้ายังมีนักเรียนตีกันปิดเลยไหม ปิดเลยไหมถ้าจะปิดต้องมีแผนรองรับนักเรียนดีเอาไปไว้ที่ไหน ดำเนินคดีกับผู้บริหารโรงเรียนด้วยดีไหม ที่ปล่อยนักเรียนตีกัน แล้วรับนักเรียนเกเรเข้ามานักเรียนเกเรไม่ไล่ออก ดังนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนควรมีโทษไหมทำได้นี่หว่าจะไม่เป็นที่อะไรว่ายากที่ไหนอ่ะ ผมไม่เคยเจอนะไอ้ที่แบบไม่ใช่ที่นี่แม่งโคตรเกียร์ว่างแม่งทุกหน่วยงานของประเทศนี้เลย ก็คนมันไม่เคยทำงาน ใช่ไหมบางคนเป็นรัฐมนตรีตามโควต้า เขาให้ไปเปิดป้ายก็ไปเปิดให้ไปตัดริบบิ้นก็ไปตัดริบบิ้นแต่ไม่อะไรในสมอง ผมถามว่านี่นายกในกล้าขึ้นเวทีดีเบตผมไม่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงก็ได้ ระดับนายกเนี่ย กูให้เอาที่ปรึกษามานั่งข้างๆหน่อยมา ถ้ามึงไม่มีความรู้มึงไม่กล้าขึ้นเวทีดีเบตแล้วมึงจะบริหารประเทศยังไง เมื่อเรารู้ปัญหาก็ต้องหาวิธีการแก้ไขก็ไปทำแผนมาดิ แล้วก็มา present แผนที่ผมทำแผนนี้มันจะทำได้ยังไง มันเป็นไปได้หรือเปล่า เหมาะสมไหมงบประมาณที่ใช้ วัดผลยังไงด้วยนะ โจ้พวกกระจอกในการบริหารเนี่ยผมไม่เคยกลัวการบริหารงานองค์กรใหญ่นะ ผมกลัวมากในการบริหารงานองค์กรเล็กๆคุณรู้ป่ะ ผมว่าบริหารงานองค์กรใหญ่ง่ายกว่าการบริหารงานองค์กรเล็กๆการเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ง่ายกว่าการบริหารงานร้านก๋วยเตี๋ยวคุณเชื่อป่ะ คุณรู้ไหมทำไมการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ง่ายกว่าการบริหารร้านขายข้าวแกงอ่ะ ใครรู้มั้งตอบ สำหรับคุณนะผมถามคุณนะว่าระหว่างการบริหารร้านขายข้าวแกง <coughs> กับการเป็นนายกรัฐมนตรี คุณว่าอะไรง่ายกว่ากันเอาการเป็นนายกรัฐมนตรีกับการเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกง ร้านข้าวแกงนี่นะครับ ไอ้เหี้ยทำเองทุกอย่าง <coughs> ร้านข้าวแกงต้องทำเองทุกอย่างเลยต้องตักข้าวแกงด้วยใช่ไหมต้องหุงข้าวด้วยต้องไปจ่ายตลาดด้วย แต่เป็นนายกเนี่ยมีไม่รู้กี่กระทรวงมีไม่รู้กี่อธิบดีลูกน้องเป็นโขลงเลย ไอ้คนนี้ไม่ work เปลี่ยนออกเอาคนใหม่ขึ้นมาโอ้ยเหี้ยหมูจะตาย ร้านข้าวแกงต้องลงทุนเอง เป็นนายกไม่ต้องควักตังค์มีเงินเดือนแดกอีกต่างหาก เบิกได้ทุกอย่างบินฟรีกินฟรีเที่ยวฟรี แต่ทำไมคนทั้งคนหลายคนบอกกูเลือกขายข้าวแกง ทำไมคนถามแม่ค้าขายข้าวแกงวะไอ้ฉันไม่เป็นนายกรัฐมนตรีฉันทำไม่เป็นหรอก แต่ทำร้านขายข้าวแกง ง่ายกว่าเพราะว่าตำน้ำพริกฉันก็ตำเองเป็นผัดผักฉันก็ผัดเป็นหุงข้าวก็หุงเป็นใช่ไหมแต่ให้เป็นนายก คุมคนไม่เป็นนะ แต่สำหรับผมนะ ผมกลัวชิบหายเลยให้ผมไปบริหารองค์กรเล็กๆเนี่ยเพราะมันมีคนให้ใช้ ไม่มีงบประมาณให้ด้วยโอ้ ดังนั้นการเป็นนายกเนี่ยสำหรับคนที่มีความสามารถทางด้านการบริหารเนี่ยเขาเลือก ยินดีด้วย6 เดือนทำไม่ได้ยินดีเลยให้ปลด ความน่ากลัวของการอะไรครับการเป็นผู้นำคือมึงไม่มีความรู้ ถ้ามึงตั้งที่ปรึกษาที่เป็นโขลงเนี่ยแสดงว่ามึงไม่เหมาะหรอก คนเราเนี่ยมันจะมีที่ปรึกษาสักกี่คนใช่ไหม ก็จะมีเฉพาะในด้านที่ตัวเองไม่ชำนาญเท่านั้นเอง ใช่ป่ะ <coughs> บริหารบริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมไม่เคยกลัวนะ ไอ้หัวหน้าใหญ่ไม่ทำเดี๋ยวกูเอาลูกน้องมึงอ่ะมันมีหลายคนที่อยากขึ้นแทนมึงนะ ตกลงมึงจะทำไม่ทำ ผมบริหารกระทรวงเนี่ยปลัดกระทรวง เด็กตีกันเอาไง แก้ปัญหาไม่ได้เหรอกูมีคนที่พร้อมจะขึ้นที่พร้อมที่จะทำได้รออยู่นะ ใช่ป่ะเนี่ยเพราะว่าอะไรในกระทรวงมีคนเยอะแยะที่อยากจะขึ้นมาใหญ่ แล้วผมเลือกไอ้คนที่ทำงานเป็นน่ะตอบคำถามได้ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าองค์กรถามอะไรก็ตอบไม่ได้เหมือนไอ้เต้นเนี่ย ข้าวเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ขายไปเท่าไหร่ไม่รู้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้ เป็นรัฐมนตรีภาษาส้นตีนอะไรรู้จักไหมไอ้เต้นอ่ะ วันนี้ยังมีคลิปประจานความโง่มันอยู่เลย มึงเป็นรัฐมนตรีอะไรเลยว่าข้าวเหลือเท่าไหร่ ทำตาเหลือกปลกปลกปลกอยู่โอ้โหอ่อน ใช่ป่ะ เนี่ยก็เอาควายมาเป็นไงครับเจ้า แล้ววันนี้นะ มันต้องเลือกคนที่ทำงานเป็น แล้วนี่ดูดิหลายคนแม่งเพิ่งเป็นสสสมัยแรก ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ให้เป็นรัฐมนตรีก็เป็นเหมือนกันน่ะ มันมาตามตูดนายกต่อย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  ปัญหาเยอะแยะไม่เห็นแก้เลยโอ้โหถ้าเป็นกูนะวันนี้นะผมสร้างผลงานเพียบเลยเชื่อไหมครับโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องชาวบ้านนี่นะ สมแล้วที่มันไปเปิดร้านขายข้าวแกงอ่ะ เฮ้ยยุ้ย ขยะ จัดการหน่อย วันนี้คุณเห็นไหมว่ารัฐมนตรีหลายๆคนอ่ะแม่งไม่มีความรู้ตรงสาขาอาชีพ มึงนี่แหละขยะ ยุ้ยกวาดขยะหน่อยดิ เลอะเทอะ อย่ามาคอมเมนต์เลอะเทอะในช่องผม ที่นี่ไม่ใช่กองทราย โชว์ห่วยเปลี่ยนเป็นโชว์สวย <laughs> ไอ้สัตว์ก็มันเป็นอะไรมันเป็นตลกสภาโจ๊กไง ใช่ไหม มันเก่งแต่อะไรนะอะไรเรียกอะไรนะไอ้ที่เขาเล่นกันอะ อะไรเรียกโต้วาที มันทำงานเป็นที่ไหนเราผมก็พูดไปเรื่อย ใช่ไหม วันนี้มันขายข้าวแกงถูกต้องแล้วล่ะ ไม่รู้เจ๊งหรือยังก็ไม่รู้นะ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศเราต้องเอาคนที่ทำงานเป็นมาทำ ไอ้คนที่ตั้งมันน่ะควาย คนทำงานเป็นไม่ตั้งเห็นไหมคนหนึ่งติดคุกเห็นไหม ดูมันตั้งใครมาอะไรครับ ตั้งมาได้ยังไงจะบริหารยังไงติดคุก เห็นไหม อยากเป็นรัฐมนตรีจนตัวสั่น นะ แต่ไม่น่าลงเลยโอ้โหตั้งพรรคแล้ว พร้อมแล้วเนี่ยตอนนี้ขาดแค่นักรบ <coughs> ใช่ไหมวันนี้รอแค่เปิดตัวแทนจังหวัดครบดิ ยุบสภาเมื่อไหร่นี่ส่งในทุกจังหวัดตอนนี้เตรียมเรื่อยๆถ้าเกิดมีสสเขตไหนว่างเนี่ย เจอพรรคเศรษฐกิจแน่